นี่เพื่อน ตอนนี้ฉันกลุ้มใจมากเลย แฟนฉันไม่มาหาฉันตั้งเกือบสิบวันแล้วนะเธอ ฉันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เป็นบ้านน้อยเขาก็อย่างนี้แหละ แต่ฉันก็ทำดีกับเขาจนไม่รู้จะดียังไงแล้วนะ เออ เอางี้ไหมล่ะ ฉันจะแนะนำเธอนะ เผื่อเธอสนใจ ยังไงล่ะเธอ ฉันรู้จักอาจารย์ทำเสน่ห์อยู่คนนึง เขาคิดไม่แพง เดี๋ยวฉันจะให้ที่อยู่เขาไว้นะ เผื่อเธอสนใจ ลองดูไม่เสียหาย ไม่เอา ฉันไม่กล้า ฉันกลัว ฉันเองก็ไม่เคยทำหรอกนะ เพราะฉันยังไม่มีแฟน แต่เห็นเพื่อนเขาไปทำมาเขาบอกว่าแฟนเขาจากที่ไม่เคยสนใจนะเธอ ตอนนี้หลงหัวปักหัวปั๊มเลย กว่าจะเดินหาบ้านอาจารย์เจอ ก็เล่นเอาเหนื่อยเลย
ใครบอกแม่หนูหรือถึงมาหาอาจารย์ถูก
เพื่อนแนะนำมาค่ะอาจารย์
หนูมีปัญหาเรื่องแฟนใช่ไหมล่ะ
อาจารย์รู้ได้ยังไงคะ
รู้สิอาจารย์นั่งทางไหนดูแป๊บเดียวก็รู้เป็นน้อยเขาละสิท่า
อาจารย์นี่เก่งสมคำล่ำลือจริงๆนะ ว่าแต่วันนี้อาจารย์ไม่มีแขกเหรอคะ
คนที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์เขาจะรู้ทีว่าวันนี้เป็นวันหยุดอาจารย์จะเข้าพิธีสมาธิใจทุกสิบห้าวัน
งั้นวันนี้หนูมารบกวนอาจารย์หรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกไหนๆก็มาแล้ว
คือหนูอยากให้แฟนหนูเข้ามาหาหนูทุกวันเลย นี่เกือบสิบวันแล้วเขายังไม่มาเลยอาจารย์
หนูต้องเข้าพิธีใหญ่ต้องทำคืนวันพระเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงตอนหกทุ่ม
หกทุ่มเลยเหรอคะ
ก็ใช่น่ะสิ งั้นมนต์คาถามหาเสน่ห์มันก็จะไม่ขลัง คืนนี้เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงพอดี จะทำก็ทำคืนนี้เลยนะเพราะหลังจากนี้คิวอาจารย์จะแทบไม่ว่างเลย ขอตามใจนะ แต่หนูไม่ทำอาจารย์ก็ไม่บังคับ
ค่ะค่ะตกลงค่ะ แล้วค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คะอาจารย์
เรื่องนั้นไม่มีปัญหาหรอก มีเฉพาะค่าครู สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ตกลงงั้นคืนนี้หนูมาหาอาจารย์นะคะ
อย่าพาคนอื่นมาเด็ดขาดเลยนะ มารบกวนพิธีอาจารย์ อาจารย์เสียสมาธิหมดเลย
ค่ะอาจารย์
อาจารย์ได้หลงอาคมเสน่ห์เข้าไปในตัวหนูแล้ว ให้หนูเอาน้ำมันเสน่ห์ที่อาจารย์ให้ไปแตะให้โดนตัวแฟน รับรองจะหลงเสน่ห์ในตัวหนูจนโง่หัวไม่ขึ้น ใช้ครั้งเดียวก็พอ ไม่ต้องใช้บ่อย เดี๋ยวจะเกินดีไป
ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ งั้นหนูขอตัวลากลับละค่ะ
ไปไปโชคดี ว่างๆก็แวะมาหาอาจารย์ด้วยล่ะ
พี่คะ เย็นนี้แวะมาที่บ้านหน่อยนะ เดี๋ยวเดียวก็ได้ พอดีซื้อของไว้ให้
ได้ได้แต่พี่อยู่ได้ไม่นานนะ เพราะนัดลูกค้าไว้ตอนค่ำ
ค่ะพี่ เป็นไงคะ สวยถูกใจไหม มินเลือกเองเลยนะ คิดว่าพี่ต้องชอบ
อืม ก็สวยดีนะ วันนี้มินสวยมากเลยรู้ไหม วันนี้พี่ว่าพี่จะนอนค้างคืนที่นี่ละกัน
อ้าว ไม่ไปเจอลูกค้าแล้วเหรอคะ ไหนว่านัดลูกค้าเอาไว้
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวโทรนัดเขาไว้วันหลัง หลังจากวันนั้น แฟนของเธอก็ไม่ยอมห่างเธอ หลงแบบโงหัวไม่ขึ้นเหมือนที่อาจารย์บอกจริงๆ นานวันเข้าเธอเองก็เริ่มไม่มีความสุขกับชีวิตที่เป็นอยู่ เพราะแฟนคอยหึงหวง งานการก็ไม่สนใจ จนเวลาผ่านไปหนึ่งเดือน แฟนของเธอที่เคยหล่อเหลา ก็เริ่มมีร่างกายซูบผอมแบบผิดธรรมชาติ
นี่เพื่อน หลังจากที่เราไปทำเสน่ห์กับหมอมา มันก็ได้ผลดีนะ แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิด เราว่ามันจะดีเกินไปนะนะ เขาจะเอาอย่างเดียวเลย เราไม่ไหวแล้ว แล้วตอนนี้นะ เขาก็ซูบผอมเหมือนผีตายซากเลยเธอ งั้นเพื่อนไปอยู่บ้านเราก่อนไหม ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเขาก็ตามไป เดี๋ยวเพื่อนก็จะลำบากไปด้วย
หลังจากนั้นไม่นาน แฟนของเธอก็ได้เสียชีวิตลง แต่เป็นที่น่าแปลก ร่างกายมีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนคนตายมาเป็นเดือน และทางโรงพยาบาลก็ลงความเห็นว่า เขาตายมาหลายวันแล้ว ด้วยภาวะหัวใจหยุดเต้นฉับพลัน คนที่รู้สาเหตุการตายที่ดีที่สุดก็คือตัวเธอเอง แต่ก็ยังไม่เข้าใจก็คือใครกันที่นอนกับเธอทุกคืน หลังจากที่แฟนของเธอได้ตายไปแล้ว ขอได้รับความขอบคุณจาก EIS Studio หากชื่นชอบผลงานก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี ต่อไป สวัสดีครับ